ครับสวัสดีครับผมนายประธานทวีผลผู้อำนวยการโรงเรียนเขาน้อยวิทยาคมจังหวัดตราดสังกัดสพม.จันทบุรีตราด รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการของโรงเรียนเขาน้อยวิทยาคมเราได้เตรียมการพัฒนานะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ นะครับและก็ผสมผสานกับออนไซต์นะครับเนื่องด้วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับเมื่อโรงเรียนทราบจากประกาศของสบคและประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับว่าจะมีการเลื่อน การเปิดภาคเรียนออกไปนะครับก็จึงได้มีการประชุมคุณครูและบุคลากร เตรียมความพร้อมกันในตั้งแต่ช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็จึงได้รูปแบบ ที่จะจัดการเรียนการสอน ออนไลน์ในระบบที่เราเรียกว่าเป็นการบูรณาการ กันทั้ง8กลุ่มสาระ นะครับโดยการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้เราได้บทเรียน จากโควิดครั้งที่2นะครับที่เคยจัดการเรียนการสอนออนไลน์แต่ตอนนั้นเราจัดในรูปแบบของปกติคือเด็กเรียนตามตารางและคุณครูก็ต่างคนต่างสอนนะครับตามตารางเรียนของนักเรียนปกติและปัญหาที่พบในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าสถิติของการที่นักเรียนจะเข้าถึงบทเรียนออนไลน์ในครั้งนั้นนะมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะแยะนะครับทั้ง ขาดวัสดุอุปกรณ์ซึ่งตอนนั้นโรงเรียนก็ได้แก้ไขปัญหาสนับสนุนงบประมาณบางส่วนนะครับให้กับ นักเรียนในเรื่องของการเช่าสัญญาณเน็ตนะครับต่อมานะครับเราก็เริ่ม พัฒนารูปแบบขึ้นมาเพื่อให้ผู้เรียนของเรานั้นได้เข้าถึงบทเรียนมากขึ้นแล้วก็เป็นการประหยัดเวลาใช้เวลาในช่วงที่ไม่ต้องเต็มวันเราใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับแล้วก็ในภาคบ่ายนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับประกอบอาชีพในครอบครัวส่วนใหญ่ก็ที่นี่ก็เป็นอาชีพเกษตรเป็นหลักนะครับก็ ใช้วิธีการว่า ช่วงบ่ายลูกก็จะได้เรียนในเรื่องของทักษะชีวิตทักษะอาชีพนะครับแล้วก็ ช่วย ให้กระตุ้นเศรษฐกิจทางบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่อีกทางหนึ่งก็จึงเกิดรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับและเราได้เริ่มทดลองนะครับให้เด็กนักเรียนทุกคนได้เข้าระบบนะคุณครูทุกคนได้ทดลองนะที่จะใช้นะรูปแบบในการสอนนะคิดกิจกรรมร่วมกันนะครับตั้งแต่วันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเราทดลองระบบกับนักเรียนในระดับชั้นม.ต้น พอวันที่2มิถุนาเราทดลองระบบกับนักเรียนในระดับชั้นม.ปลายนะปรากฏว่านักเรียนทุกคนนะครับสามารถที่จะเข้านะในระบบนะเราใช้ในระบบนะ Google Meet นะครับนะโดยการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะด้วยที่เราเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก นะคุณครูผู้สอนเรามี15ท่านนะครับเราจึงจัดนักเรียนออกเป็น2ระดับนะระดับม.ต้นคือชั้นม.1 ม.2 และม.3 แล้วก็ชั้นระดับม.ปลายคือม.4 ม.5 และม.6 นะคุณครูนั้นจะต้องคิดหน่วยตัวชี้วัด นะครับของกลุ่มสาระที่สามารถเชื่อมโยงได้ทั้งม.1 ม.2 ม.3 และม.4 ม.5 ม.6 นะครับโดยการมาคิดวางแผนจัดการเรียนการสอนร่วมกันขณะนี้เราได้ทดลองสอนไปแล้วนะเริ่มตั้งแต่วันที่4นะมิถุนายนเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เราสอนทุกวันแล้วก็มีการตรวจสอบนะครับให้นักเรียนได้ feedback นะครับโดยแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจนะครับประเมินผลในเรื่องของนะการเรียนรู้นะผลสัมฤทธิ์ก็ปรากฏว่านะครับนะเป็น ที่พึงพอใจในระดับที่ดีถึงดีมากในระดับที่ถือว่าสูงนะครับเราจึงจะมีแนวทางนะคิดต่อยอดว่าเราจะนะพัฒนานะครับให้เป็นนวัตกรรม นะในการจัดการเรียนการสอนในภาวะที่ไม่ปกติแบบนี้นะครับนะซึ่งเรานะเชื่อว่านะรูปแบบนี้เราอาจใช้ผสมผสานกับการเรียนออนไซต์ไปได้ตลอดถึงแม้ว่าสถานการณ์ต่างๆจะปกติกลับมาคลี่คลายนะครับก็เป็นการที่เราจะเสริมนะความรู้เติมเต็มให้กับนักเรียนในช่วงของวันหยุดราชการนะหรือช่วงปิดภาคเรียนนะครับที่จะเสริมเนื้อหาหรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะผ่านในรูปแบบของออนไลน์นี้ได้นะครับภาคปลายเราจะมานั่งประชุม PLC กันนะพัฒนารูปแบบกันนะก็ปรากฏว่าขณะนี้นะคุณครูทุกคนก็มีความสุขนะกับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบดังกล่าวตลอดจนผู้เรียนเองตามที่เราประเมินนะผู้เรียนก็พึงพอใจนะครับและก็สนใจที่จะนะเข้าเรียนนะครับแล้วก็มีเวลาที่จะอยู่กับบ้านนะช่วยงานครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับผู้ปกครองเองก็พึงพอใจนะครับในรูปแบบที่นะเราดำเนินการอยู่ในขณะนี้
มาพร้อมกันกับโดเรมอนตะลุยอวกาศนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะจำลองนะครับว่า เป็นโดเรมอนนะครับ มีโดเรมอนกี่ตัวดีครับอุปกรณ์ที่จะพาโดเรมอนนะครับกับไปที่ดาวดวงนั้นนะครับ ดาวที่เป็นเป้าหมายของโนบิตะกับโดเรมอนนะครับ ดาวที่เป็นสัญญาใจกันครับ คืออะไรครับ พิมพ์เข้ามาในกล่องข้อความได้เลยนะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ มองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นรถนะครับ รถคืออะไร
เคลื่อนที่ครับครู
ครับผม ก็อันแรกนะครับเราจะมาดูนะครับ ครั้งแรกเราจะดูว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับเด็กครับ
ครับ วัดส่วนสูงเอาไม้บรรทัดวัดได้ไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
มีไม้บรรทัดไหม
เราจะมาวัดส่วนสูงกันนะครับ
ครูห้อยมีไม้บรรทัดเยอะกว่าเดิมครับครั้งที่3เนี่ยมันน่าจะไปทะลุจอครับ
เยอะกว่าเดิมนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่า
ต้องบอกต้องเป่าใช่ไหม
แค่ครั้งเดียวไม่น่าเชื่อถือนะครับเราต้อง
เหมือนเดิมนะฮะยังไม่เป่าครับ
ทำการทดลองถึง3ครั้งนะครับ ครั้งที่3นะครับ
จับสองข้างเลยค่ะ
พร้อมแล้วไม่ใช่ครับ ไม่
วันนี้อาจารย์ดีดแปลกๆนะคะ
แหม จับตาจริงนะครับคุณได้จับตาเลยครับ
ต่อ
อาจารย์ไปดูตัวอะไรมากันคะ
3ครับเอาเลยครับ
จะสอนตอบเองเลย
เอาแล้ว ป้าก็ให้เอาแล้ว
เอาแล้วโอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อให้มันลื่นขึ้น
ใช่
ครั้งแรกได้ไหมอ่ะ มันจะไปถึงไหม
นี่แหละศูนย์มันไม่ดีอ่ะรถอ่ะเหมือนกล้องบอกอะ
ใช่ครับ สูตรมันไม่ดีครับ
ศูนย์ไม่ค่อยดีมันเป็นรถทดลองค่ะ
ครับ
ธัญมนบอกว่ารถหนูได้2 มิล
ต้นใช่ไหมครับตอนนี้เรามีการแข่งขันกันครับระหว่างม.1
ครับ
ม.2 ม.3 โอเคครับ
แล้วงานน่าจะส่งเยอะกว่ามสองมสาม
โอเคครับ
เนี่ยผมว่าคาดไว้นะฮะ
ครับผม
ไม่รู้มสองมสามได้ยินหรือเปล่าไม่รู้
มสองปกติก็ส่งทุกคนเลยนะงาน
เอาเลย
นะครับนี่คือ รูปแบบนะครับที่โรงเรียนเขาน้อยวิทยาคมของเราจะเตรียมการที่จะพัฒนาให้เป็นนวัตกรรมนะครับการจัดการเรียนการสอนนะครับในยุคที่สถานการณ์ นะไม่สามารถที่จะเรียนออนไซต์ได้นะครับตามปกตินะครับสวัสดีครับ